สวัสดีทุกๆท่านในวันหยุดชดเชยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ก็กำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ กับเดือนกรกฎาคมเข้าเดือนสิงหาคม และเดือนสิงหาคมเนี่ย ความพิเศษของเขาก็คือว่ามีดาวถอยหลัง ซึ่งก็คือดาวพุธเนาะ ถอยหลังเกือบจะทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ยังไงก็ระมัดระวังเวลาเดินทาง เวลาสื่อสารใช้คือเราสามารถเตรียมแพลน B ไว้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ความรอบคอบ คือมีสติอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารและการเดินทางนะคะ เอาละค่ะ ตามที่สัญญาไว้เมื่อวันศุกร์นะคะ ว่าวันนี้พี่วิจะมาเล่าเรื่องของ Planetary hours ซึ่งเป็นเทคนิคการดูดวง เอ่อ แบบ แบบเก่านะคะ แบบสมัย Hellenistic ซึ่งแปลว่าของกรีกนะคะ ตั้งแต่สมัย อู้ มนุษย์ที่เงยหน้ามองฟ้าแล้วก็เห็นดวงดาว เขาก็จะเห็นเพียงแค่เจ็ดดวงใช่ไหมคะ เพราะว่าสมัยนู้นเนี่ยยังไม่ได้มีการมองเห็นผลิตกล้องโทรทัศน์ ก็เลยมนุษย์เนี่ยใช้ดาวเป็นหลักในการดำเนินชีวิต แล้วก็ตามหลัก Hellenistic เนี่ย ทุกๆวันเนี่ย ใน ในหนึ่งวันก็จะมีดาวประจำวันใช่ไหมคะ เราจึงได้ตั้งชื่อวันเนี่ยตาม ตาม ตามดาว เช่น Monday ก็คือ Moon Day นั่นเองนะคะ Sunday ก็คือวันของพระอาทิตย์ และในไทยภาษาไทยเองก็ตามนะคะ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย เราก็จะรู้เลยแบบก็คือค่อนข้างโชคดีที่ภาษาเราเนี่ยบ่งบอกแล้วว่าวันไหนปกครองโดยดาวไหน ทีนี้ในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะ assign นะเขาก็จะให้กำหนดว่าดาวหนึ่งในเจ็ดนั่นนะคะ จะควบคุมชั่วโมงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำการใดๆเนี่ย เราถ้าสมมติเรามาดูซิว่า เออ เราจะทำอะไรที่มันต้องการผล แล้วชั่วโมงที่เรากำลังจะทำอ่ะ มันจะช่วยไหมนะคะ ลองดู คือพี่อุ๋ยก็ไม่ได้ดูสิ่งเนี้ย ไม่เป็นเทคนิคที่พี่อุ๋ยไม่ใช้ ไม่ได้ใช้ทุกวัน โอเคนะคะ แต่ว่าใช้ ใช้มากๆก็คือ Moon Void of Course เนาะ Moon วี โอ ซี แปลว่าพระจันทร์ไม่ทำมุมกับใคร ถ้าสมมุติว่าเรากำลังจะอัดคลิป หรือเรากำลังจะโพสต์คลิป หรือเรากำลังกำลังจะ go live อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ใช้ Moon Void of Course ซึ่งการ Moon Void of Course เนี่ย พี่อุ๋ยทำไปแล้ว เดี๋ยวแปะลิงก์ให้อีกทีนะคะ เมื่อ เมื่อวันศุกร์เราก็แปะลิงก์ไปให้แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้คือถ้าใครอยากจะ ลองลองศึกษาดูแล้วก็ลองทำตามดูมันก็ไม่ผิดถูกไหมคะพี่อุ๋ยมีเว็บไซต์ที่เขาบอกเลยนะคะถ้าอย่างวันก่อนเนี่ยเราสอนให้ใช้ Astro ใช่ไหมมันต้องคลิกหลายรอบแต่เนี้ยมันชื่อ planetary hours dot net เลยตรงๆเลยคือเปิดหน้าแรกมาก็เจอให้คุณ bookmark เอาไว้นะคะแล้วก็ใครใช้แอปพลิเคชันในมือถืออ่ะคือทุกวันนี้เราก็ไม่ได้พกคอมไปไหนเนาะเออจะดูมือถือมากกว่าก็จะมีแอปแอปที่ชื่อว่า Planetary hours เลยนะคะแต่พี่ไม่มั่นใจว่าเราจะต้องเสียเงินหรือเปล่าแต่ปกติถ้าเป็นแอปง่ายๆอะค่ะอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะมันหมายถึงว่าวิธีใช้มันไม่ได้ยากอะไรปกติเขาจะให้ฟรีซึ่งพอเปิดมาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นท้องฟ้ากลางวันกับกลางคืนแล้วก็ขีดสีเหลืองเนี่ยก็คือชั่วโมงที่เรากำลังพูดอยู่ที่เรากำลังเนี่ยกำลังเข้าไปดูของเขานะคะซึ่งพี่วิกอัดคลิปตอนเก้าโมงเช้าเนาะตอนนี้ก็เป็นดาวอังคารเป็นชั่วโมงแห่งดาวอังคารแต่พี่วิกเพิ่งผ่านชั่วโมงจูปิเตอร์ไปแต่ตอนนั้นเราก็เพิ่งตื่นนะสังเกตจากเสียงนะคะ <laughs> เสียงก็ยังแบบ <laughs> ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่ว่าเราก็อัดคลิปไว้ก่อนเนาะส่วนจะโพสต์เมื่อไหร่เนี่ยเราคิดว่าเราจะโพสต์ชั่วโมงที่เป็นดวงอาทิตย์เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยคือสิ่งที่คนมองเห็นเยอะที่สุดโอเคไหมคะนี่ก็เป็นหลักการนะเนาะกลางคืนปกติคนก็จะกลับบ้านมานอนไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะแต่ว่าสมัยนี้แล้วเอ่ออาจจะมีสองจ็อบตอนกลางคืนก็ทำจ็อบสองคุณก็มาดูฝั่งมืดนะคะตามนี้เลยซึ่งมันมันดูง่ายอะค่ะไม่ต้องคำนวณอะไรเหมือนสมัยก่อนโอเคเข้าเรื่องกันต่อทีนี้วิธีการเรียงเนี่ยเขาเรียงแบบไหนหรอเขาเรียงตามช้าเดินทางช้าไปหาเดินทางเร็วสุดในเจ็ดดวงนะคะอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยสิ่งที่เดินทางช้าที่สุดก็คือเสาร์ถูกไหมแล้วมันจะเรียงต่อๆกันมาก็คือตามวงโคจรกระเถิบเข้ามานะคะจากเสาร์ก็เป็นพฤหัสก็เป็นอังคารแล้วก็ข้ามโลกไปเนาะก็กลายเป็นดวงอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธและสิ่งที่เดินเร็วที่สุดก็คือพระจันทร์เพราะฉะนั้นวันนี้วันจันทร์ชั่วโมงแรกจะเริ่มที่มูนแล้วชั่วโมงถัดไปจะเริ่มที่เสาร์นึกออกไหมคะมันก็จะย้อนกลับไปแล้วก็ชั่วโมงถัดๆไปก็เป็นจูปิเตอร์มาซันวีนัสอย่างนี้สมมุติว่าพรุ่งนี้วันอังคารเราก็จะเริ่มชั่วโมงแรกที่วันอังคารชั่วโมงแรกหมายถึงหกโมงเช้านะคะแล้วชั่วโมงเจ็ดโมงถึงแปดโมงก็จะเป็น Sun แปดโมงถึงเก้าโมงก็คือวีนัสอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะพึ่งพาเทคโนโลยีใดๆเนาะอยากจะพึ่งพาสมองตัวเองก็นี่แหละค่ะวิธีการดูเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำ list นี้ให้ได้ก่อนแล้วพอเรารู้วันเราก็รู้ว่าหกโมงเช้าน่ะจะเป็นของดาวไหนแล้วเราก็เรียงไล่ๆๆตามกันมาโอเคนะคะ มันไม่ยาก โอเค คราวนี้เราจะพูดถึงความหมายนะคะ ชั่วโมงของวันของอาทิตย์ ชั่วโมงของพระอาทิตย์ คือชั่วโมงที่เราต้องการความสำเร็จ หรือความคิดสร้างสรรค์ หรือพละกำลัง ความสดใส เวลาเราเซตความตั้งใจ หรือว่าวางแผนโปรเจกต์ อืม ทำในชั่วโมงซัน ถ้าเลือกได้ เราจะประสบความสำเร็จ เราจะได้รางวัล เราจะมีแรงบันดาลใจ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถคิดออกว่างานนี้ควรจะ attack มันอย่างไรนะคะ หรือใช้ launch project ก็ได้ อย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่าถ้าเราจะโพสต์คลิปเนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่อุ๋ยจะลองดูนะ คือปกติเราก็ทำเสร็จแล้วโพสต์เลย แต่วันนี้จะลองรอให้มันเป็นชั่วโมงซันดูก่อน ดูซิว่าคนน่ะจะเห็นสิ่งที่เราโพสต์เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์คือสิ่งที่สว่างที่สุดเนาะ จึงทำให้ คนน่ะ คือเราอาจจะเด่น อ่า มันจะเรียกว่าความโดดเด่นละกัน ถ้าคุณมีสินค้าตัวใหม่ จะออกเนาะ แล้วอยากจะโฆษณา อยากจะโพสต์ในโซเชียลของคุณ คุณก็จะใช้ชั่วโมงพระอาทิตย์ เป็นหลักนะคะ ต่อมานี้พี่อุ๋ยเรียงตามวันนะ ไม่ได้เรียงตามวงโคจรใกล้ไกล อาทิตย์ต่อด้วยจันทร์ ชั่วโมงจันทร์นะคะ พระจันทร์เนี่ยเราก็จะเห็นเขาตอนกลางคืน พระจันทร์อยู่ใกล้โลกที่สุด เป็นตัวแทนของคุณแม่ เพราะฉะนั้น จึงเหมาะกับการทำอะไรที่เรา ใช้ความสงบ ใช้ <coughs> ใช้การดูแล ต้องการดูแลคนอื่นก็ได้ หรือว่าให้คนอื่นมาดูแลเราก็ได้ มัน มันเหมาะกับการฮีลใจ รักษา ดูแลจิตใจตัวเอง เหมาะกับการเขียนบันทึก เหมาะกับการนั่งสมาธิ เล่นโยคะ คือทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้สุขภาพใจและกายของเราเนี่ยสงบสุขและดีขึ้น เพราะว่ามูลคือคุณแม่ คุณแม่เขาก็ประกอบอาหารให้เราใช่ไหมคะ หาข้าวหาน้ำให้เรากิน จึงเป็นชั่วโมงที่ใช้ทำอาหารก็ได้นะคะ เนี่ย cooking หรือว่า ถ้านัดหมอ แล้วหมอ <laughs> ปกติหมอเป็นคนนัดให้เวลาเราไม่ใช่เราไปนัดเขา เออ แต่ก็ดูว่าชั่วโมงนั้นนะเป็นชั่วโมงวันจันทร์ ดาวจันทร์หรือเปล่า อันนี้ก็จะทำให้ เราได้รับการรักษาอย่างตรงจุด ต่อมานะคะ ดาวอังคาร จะเป็นชั่วโมงแห่งความฮึกเหิม นี่ตอนนี้พี่อุ๋ยกำลังฮึกเหิมอยู่ <laughs> เพราะมันเป็นชั่วโมงแห่งดาวอังคารเนอะ แล้วก็เต็มไปด้วยความ passion นะคะ แบบ เราก็จะมี passion อะ มีความ มีความหลงไหลคลั่งไคล้กับสิ่งที่เราทำ หรือใช้เป็นชั่วโมงแห่งการแข่งขันก็ได้ ถ้าใครจะต้องไปสอบแข่งกับใคร หรือว่าลงแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าศิลปะ คืองานใดๆที่เราจะต้องไปสู้กับคนอื่นน่ะ เราใช้ชั่วโมงดาวอังคารได้ ฝึกซ้อม อืม วัน weight training ออกกำลังกายว่ายน้ำกีฬาอะไรเลย แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเราอยู่กับแฟนเราตอนเนี้ย อืม เราก็จะมีความแบบ อือหือ ซูซ่ากระชุ่มกระชวยกันนะคะ ดาวพุธเป็นเทพแห่งการสื่อสาร ชั่วโมงดาวพุธจึงเหมาะแก่การสื่อสารอันนี้ตรงตัวมาก ถูกไหม แต่มันหมายถึงว่า clear clear communication เราสื่อสารอย่างไรให้คนอื่นเขาฟังเรารู้เรื่อง <laughs> เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับการเวลาเราต้องคุยกับคนอื่นนะคะ จะโน้มน้าวจิตใจคน จะโฆษณา จะคุยกับลูกค้าให้เขาแบบเราอยากปิดยอดอะ ปิดจ็อบเงี้ย ไปหาเขาในชั่วโมงดาวพุธ เขาก็จะ อืมอืมอืมคนนี้ฟังดูแล้วมีเหตุผลเนาะ ใช้เดินทางก็ได้นะคะ เนี่ย safe travel เดินทางแล้วปลอดภัย แต่ว่าเดินทางก็อีกอะ ถ้าเรา ถ้าเราเลือกได้เนาะ เราก็ควรจะเลือกให้มันเป็นชั่วโมงดีๆอ๋อ new activity กิจกรรมใหม่ๆ เขียนบทความ เขียน paper เขียนลงโซเชียลมีเดีย build อ่ะ build เอ่อ หมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะเปิดโปรไฟล์ สร้างโปรไฟล์ ดาวพุธก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยลงรายละเอียดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พฤหัสค่ะ เทพแห่งโชคลาภ ทุกคนก็จะชอบเนาะ วันพฤหัสจริงๆเขาบอกว่าเป็นวันครูถูกไหม ไม่ใช่แค่โชคลาภอย่างเดียว แต่ท่านให้ความรู้ด้วยเนาะ จึงหลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเปิดเทอมกันในวันพฤหัสนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นวันครูนี่แหละ เห็นไหม เราเนี่ยยังใช้ยังใช้ดวงดาวเลยเนาะ แม้แต่วันเนี่ยเราก็ยังกำหนดว่า เออ ถ้าจะเรียนหนังสือ เรามีความรู้สึกอยาก อยากกระตือรือร้นในการเรียนหนังสือ มันก็ต้องเป็นวันพฤหัส แล้วก็ชั่วโมงพฤหัสก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น เอ่อ แล้วก็มีโอกาส สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้นะคะ bring luck and prosperity เพราะฉะนั้นใช้ชั่วโมงนี้ในการเซ็นสัญญาได้เลย หรือว่าขอ ขอให้ใครทำอะไรให้เรา ขอคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้ไหม <laughs> โชคอาจจะช่วยเรานะคะ แต่ว่า อืม อะไรก็ตามเลยนะ ที่เราอยากได้โชคดีๆ เราจะทำในชั่วโมงจูปิเตอร์ ดาวศุกร์ค่ะ เมื่อวันศุกร์พูดไปแล้วเนี่ย ทุ่มเทให้กับดาวศุกร์เธอคนเดียว เพราะฉะนั้น ทรานสิตดาวศุกร์ในวันศุกร์ ชั่วโมงดาวศุกร์ก็จะเป็นแบบว่าดับ triple เลยค่ะ triple ความ ความรักความสวย แล้วก็เงิน อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะเขาเป็นเทพแห่งความปรองดอง harmony เป็นสำคัญมากกว่าเนาะ แต่เขาเป็นเทพีที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดเนาะ แล้วตาม ตามตำราตามปกรณัมเนี่ย เขาบอกว่า ดาวศุกร์เทพเทพีวีนัส พอรู้ว่าไซคีผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเนี่ย มีแบบสวยกว่านาง นางก็ตามไป ตามไปดูเลยนะคะ ว่า <coughs> ใครหนอ เธอเธอจะมาสวยกับฉันได้ยังไง ทีนี้ก็ลูกลูกของวีนัสก็คือคิวปิดเนาะ ก็เลยบอกคิวปิดไปยิงเลยนะ ให้ตายเลย <laughs> ว่าฉันจะได้สวยที่สุดในจักรวาล เสร็จพอคิวปิดกำลังบิน บินบินไปเจอไซคีแทนที่จะยิงนะ ปรากฏว่าตกหลุมรักแทน คิวปิดน่ะโดนแผงกามเทพศรปักอกตัวเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นรักไซคีเข้าไปอีก ก็เลยเป็นเรื่องป่วนๆนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งเราจะเล่าให้ฟังเทพอีรอสกับไซคี ซึ่งเราสยาว ก็จะบอกว่าเทพีวีนัสเป็นเทพีแห่งความสวยงาม ความรัก เหมาะกับการไปเดท เหมาะกับการมุ้งมิ้งกับแฟน หรือว่าทำสวยทำความงาม เป็นศิลปินก็ใช้ชั่วโมงนี้ได้ เพราะว่าเราต้องการความเป็นศิลปะเนาะ ความสงบสุข anything artistic ต่อมานะคะ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยเทพแห่งกาลเวลา เทพแห่งความอดทน เทพแห่งการมีแบบระเบียบวินัย โครงสร้าง เพราะฉะนั้นมันดีนะ เอาจริงๆ ถ้าเราอยากจัดการระบบระเบียบชีวิตตัวเองเนี่ย plan plan ไปเลย ห้า ปีหน้า ฉันจะต้องเป็นยังไง ในปีนี้เราจะต้องทำอะไรวันไหนเนี่ย ใช้ชั่วโมงวันเสาร์ในการกำหนด กำหนดกิจกรรมของเรานะคะ วางแผน build something new หรือว่าถ้าเราอยากจะ ถ้าเราคิดว่าชั่วโมงนี้มันเศร้าจัง ก็เออ เศร้าไปเลย แล้วก็ let go ไปให้ได้ let go กับสิ่งที่ทำให้เราเศร้านะคะ มันคนเรามันจะอะไรร่าเริง แฮปปี้ตลอดเวลาก็คงไม่มีหรอก มันต้องมีบางเรื่องที่ทำให้เราฉุกคิดว่าแบบ เออ ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย ก็ใช้ชั่วโมงดาวเสาร์ในการพิจารณาทบทวนตัวเองว่าเราทำอะไรผิดไป พลาดไปตรงไหนนะคะ Work on long term project let go of toxic habit นิสัยเสียของเรา เราจะเลิก เช่น คุณติดอะไรบางอย่าง แล้วติดสาร ติดบุหรี่ ติดเหล้าอะไรเงี้ย ใช้ชั่วโมงดาวเสาร์ในการตั้งจิต แล้วก็ใช้ชั่วโมงเนี้ยในการหักดิบ เลิกไปเลย ทิ้งไปให้หมด ของที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ อ่ะ จบแล้วอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันมีแค่เจ็ดดวงนะคะ อันนี้เป็นพี่อุ๋ยก็เข้าไปดูใน Reddit เนาะ ว่าใครเขาแบบใช้บ้าง <laughs> เพราะมันก็ค่อนข้างหมกมุ่นทีเดียวนะ ถ้าสมมติจะใช้ คือเราอะอยากจะใช้ชั่วโมงในในชั่วโมงที่เราต้องการผลลัพธ์ถูกไหมคะ ซึ่งปกติเราก็ก็ใช้ชีวิตอยู่ตามตามปกติแหละค่ะ ไม่ต้องไปคิดมาก ทีนี้มีคนหนึ่งมีมีเมนต์หนึ่งพี่อุ๋ยรู้สึกว่าน่าสนใจ เขาบอกว่าเขาอะใช้ planetary hour มาสิบกว่าปีแล้ว สิบห้า ปีแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันค่อนข้างตรง แต่อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรามองหาเราจึงมองเห็นหรือเปล่า นึกออกใช่ไหมบางทีอะเราตั้งใจจะหาอะไรอะแล้วมันก็เป็น confirm เราว่าอ๋อนี่ไงใช่เลยมันเป็นอย่างนี้แหละนี่แหละชั่วโมงวันเอ่อชั่วโมงดาวจันทร์มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นไปได้ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจที่เขาบอกก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณมี transit ที่ transit ที่กำลังทำร้ายเราอยู่ ตัวอย่างเช่น ดาวเสาร์กำลังกุมพระอาทิตย์คุณอยู่ ดาวเสาร์กำลังกุมดาวศุกร์ในดวงกำเนิดของคุณ อันเนี้ยชั่วโมงพระอาทิตย์ก็ไม่ช่วย ชั่วโมงดาวศุกร์ก็ไม่ช่วย เพราะว่ามันเป็น transit ของดาวนอกกลุ่มดาวในที่จะ rule over นึกออกไหมมันจะมีความสำคัญมากกว่าการเลือกชั่วโมง เพราะว่าเลือกชั่วโมงอะเราไม่ได้ based on chart ของเรา แต่ถ้าเราดูชาร์ตเราประกบกับ transit เราจะรู้ทันทีว่าสิ่งไหนที่เราควรจะปล่อย สิ่งไหนที่เราควรจะ work ถูกไหมคะ เพราะว่า transit อะมันมีดาวตั้งหลาย ๆ ดวงเนอะรวมยูเรนัสเนปจูนพลูโตด้วย ถ้าสมมติ transit เขาไม่ได้บ่งบอกว่าเราอะจะดังในตอนนี้ เราจะมีชื่อเสียงในตอนนี้ เราก็จะไม่ไม่ได้มี แม้ว่าเราจะเลือกชั่วโมงนั้น อ่ะ อันนี้พี่อุ๋ยรู้สึกว่าโอเค make sense เราก็ต้องดู transit ก่อนเนาะ แล้วถ้าทุกอย่าง ทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่างลงตัว เราค่อยเลือกชั่วโมงที่มันเหมาะสมกับกับสิ่งที่เราจะทำนะคะอ่ะโดยสรุปเลยนะคะ ถ้าเราเป็นสายโซเชียลมีเดียเนาะให้เราเลือกชั่วโมงพระอาทิตย์ <laughs> เรามีการเติมกันอย่างสดสดร้อนร้อนอ่ะให้เราเลือกชั่วโมงพระอาทิตย์เพื่อการมองเห็นอย่างเป็นวงกว้าง ให้เราเลือกชั่วโมง Mercury ดาวพุธเพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและเคลียร์ ให้เราเลือกชั่วโมงจูปิเตอร์เพื่อ luck เพื่อความโชคดีโดยรวมนะคะ เลือกเอาเลย แสดงว่าการขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราว่าเราอยากได้อะไรนะไลฟ์ขายของไลฟ์สดอยากให้คนดูเยอะๆ ก็ต้อง Sun จูปิเตอร์วีนัสนี่เผื่ออยากให้คนเราเขารู้สึกประทับใจเนาะอยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น เพิ่มยอด Follow ไลฟ์ไปเลยในชั่วโมงวีนัสเขาก็จะเห็นภาพด้านดีของคุณนะคะ แต่ต้องดูว่าในดวงกำเนิดคุณน่ะมี transit ไม่ดีโดนวีนัสหรือเปล่านี่ก็จะไม่ช่วยนะคะ Study ใช้ดาวเสาร์วันก่อน เมื่อวันศุกร์มีคนถามมาในไลฟ์ว่า แล้วสร้างบ้านเนี่ยเราจะใช้ชั่วโมงดาวเสาร์ได้ไหม แบบสร้างบ้าน ที่เราต้องเราต้องดูว่าการสร้างบ้านมันเริ่มที่อะไรถูกป่ะถ้าคุณบอกว่าเริ่มที่ลงเสาเข็ม แล้วใช้ชั่วโมงดาวเสาร์ อันนี้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันจะคือบ้านนี้เราจะได้อยู่กันไปอย่างยาวนานถาวร แล้วก็การที่ผู้รับเหมามาสร้างอ่ะ <laughs> เขาจะได้ไม่ทิ้งงานเรา อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือคุณจะเลือกจูปิเตอร์ก็ได้ มันมันแล้วแต่ความรู้สึกของเรา เรารู้สึกอยากได้แบบไหน พี่อุ๋ยว่า เขาถึงได้มีแบบพราหมณ์เอาไว้คำนวณหาฤกษ์ยามไงคะ ซึ่งถามว่า planetary hour เกี่ยวกันไหม พี่อุ๋ยว่าถึงแม้จะเป็นคนละศาสตร์ แต่ก็เขาก็น่าจะคำนวณจากดวงดาวเหมือนกันแหละค่ะ แต่ความที่พี่อุ๋ยได้สันทัดเรื่องเรื่องฤกษ์ยามนะคะ ก็เลยจะจะพูดแค่นี้พอ ถ้าความรักนะคะ เราก็จะใช้เทพีแห่งความรักนั่นเองนะคะ วีนัสแบบส่งข้อความไปในชั่วโมงแห่งความรัก ดูสิเขาจะมีความรู้สึกอะไรไหม <laughs> แต่ถ้าเขาไม่ใช่คนของเรานะ ส่งไปให้ตายเขาก็เออ ส่งมาเถอะ ส่วนอังคารเนี่ย เออมันก็มีสองแง่มุมนะ คือทะเลาะกันก็ได้ หรือว่า passion ต่อกัน อืม แต่ก็ไม่ควรจะส่งข้อความไปในชั่วโมงอังคารนะพี่อุ๋ยว่า เพราะว่ามันจะทำให้ดูเหมือนเรา aggressive แทนที่เขาจะรู้สึกว่าเราแบบเอ้ยคนนี้ passion คนนี้หลงไหล แต่มันกลายเป็น aggressive ก็ได้นะคะ ถ้าเราส่งเยอะไปพอเบาบ้าง วันละหนึ่งข้อความพอ ถ้าเราจะออกกำลังกายแน่นอนว่าต้องเป็นชั่วโมงของดาวอังคารนะคะ ไป meeting ไป present ดาวศุกร์ไป cooking หรือโอบอุ้มหรือ healing แบบไปเจอหมอหรือไปรักษาคน ใช้ชั่วโมงแห่งพระจันทร์ แต่ก็ทุกทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าให้ Moon Void of Course ในหนึ่งสัปดาห์ Moon จะ void of course ประมาณสองครั้ง ซึ่งคุณก็สามารถเช็คเอาจากเว็บไซต์ หรือว่าใน Astro Seek ที่พี่อุ๋ยเคยเล่าให้ฟังอะเนาะว่ามันจะมีตัว drop down เมนูที่เขียนว่า Moon Void เลยนะคะ ตรงนี้ข้างบน Moon Calendar เห็นไหม แล้วก็ Void of course เราก็ดูล่วงหน้าไปเลยนะคะว่า <clears throat> เดือนนี้จะ void เมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่กี่โมง โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่อุ๋ยก็จบการรายงานเรื่อง Planetary Hour แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครสงสัยอะไรเม้นไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่วันพุธสวัสดีค่ะ